โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าหกหนึ่ง อี นะครับผม โดยวันนี้มาอยู่ในเกม Call of Duty Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแบบคลายเครียดสักนิดนึงเนี่ยหลังจากที่เราเล่นแรงมาสักระยะหนึ่งละ มาเล่นโหมดธรรมดากันนะครับผมจะเป็นยังไงก็ลองไปดูกันนะครับผม เริ่มกันเลย อืม แบบนี้แก อืม ไปทางนี้ดีกว่า เผื่อมันกลับมา ได้ยินเสียงด้านขวา นั่นเนี่ย ข้างหลัง ว้าว กลับไปกลับไปกลับไป ไหนกันอีก อยู่ไหนกันอีกนะ อยู่ไหนกันอีกนะ อุ๊ย อื้อหือ อ้าว เพื่อนร่วมทีมเราตาย เพื่อนเราเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยมาได้ไงเฮ้ย ทำบ้าอะไรกันนะ โอ้โห แหม แหมยิงจากบังเกอร์เลยนะ โอ้ย ผ่าระเบิด เริ่ม เริ่มบุก เริ่มบุก เดี๋ยวบุกเข้าไปในนี้ก่อน ปึ๊บ ข้างหน้านี้มีคนตาย ฮัน อุ๊ย อื้อหือ รู้ได้ไงวะ สัตว์สไลด์แบบไม่ให้ได้ยินแหละ เอ้ย เฮ้ย เยอะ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  เมื่อกี้มีตัวหนึ่ง อืม เจอกูบ้าง จะยิงกูไปหลายคิวเหลือเกิน ไม่ได้ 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 บอกว่าไม่ได้ เอาจุ๊บปุ๊บชุบชุบ เจอ โอเค ไม่ใช่ ไม่มีประตู เดินวน เดินวนแถวนี้ เพื่อรอ เออ มีการยิงกันเกิดขึ้นข้างหน้า โดน ฮันแน่ อือ เกือบไป อุ้ย แม่ เสมอ เสมอ เรียบร้อย อีกแต้มเดียว อีกแต้มเดียว อย่าไปแจกนะ เอ้า เรียบร้อย แต้มเดียวเอง เฮ้ย เก่งเหมือนกันนี่ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย
Enemy in sight.
เอาละ เอาละ มาอีกรอบละ เมื่อกี้แค่แต้มเดียวเอง รอบนี้ต้องชนะซะหน่อยนะ เอ้ย เรียบร้อย เรียบร้อย เอาประเดิมซะหน่อย อืม เดือด มึงแกนะตัวแต่งตัวอย่างงี้แกนะ ยิงแม่งให้หมดอะ เดือดเลยเฮ้ย เมื่อกี้มาเห็นตัวหนึ่ง เฮ้ย มีมัน <laughs> ตกใจหมดเลย เฮ้ยลงไงวะ <laughs> โดนให้หมดอะ โดนโอ้ เฮ้ย เรียบร้อย เออ พร้อมละเอ้ย มันมีตัวมา มันมีตัวมา มาเด เปิดฉากแล้ว เปิดฉากต้องเก็บคิวให้หมด ยิงไปไหนจ๊ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหนวะ ไปไหนกันอะ ไปไหนกัน เยอะ เยอะดีนี่ เรียบร้อย เฮ้ย เพื่อนร่วมทีมมาแล้ว เฮ้ยเริ่มมีคนเอาสไนมาใช้ว่ะ เอาเฮ้ยนึกว่าเพื่อนร่วมทีมไอ้บ้า โอ้ อืมสไนเหรอ อะไรจ้า อุ้ย เดินสวนกันเฉย
Friendly hunter killer drone deployed.
โอ้โห โยโฮโฮ เรียบร้อย ชนะ เฮ้ย จบเร็วเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้ฮะ ทำไมด่านมันสั้นอย่างวะเนาะ จริงๆด่านสั้นก็มีผลนะ ต่อการเล่น มันทำให้เรายิงได้ง่ายขึ้น แป๊บเดียวเก็บคิวกันแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ